สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์มิ้นและอาจารย์ต้นนะครับ
ค่ะ
และอาจารย์ป๊อปนะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักศูนย์บรรณสารสนเทศในรูปแบบใหม่
ถูกต้องค่ะ หลาย ๆ ท่านใช้งานอยู่แล้ว แต่ยังไม่เคยเจอในมุมใหม่ ๆ วันนี้เดี๋ยวเราพาไปชม
อาอาจารย์ต้นลองบอกหน่อยสิครับว่าเราจะได้เจออะไรบ้าง
โอ้ผมว่าเราจะได้เจออะไรที่มันแบบใหม่ๆ เอี่ยมๆดีมากแน่นอนครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างใน
ไม่ต้องพูดแล้วค่ะ ไปเลยดีกว่า
โอเคปะ
โอเค ไปเลยครับ
Let's go เด็กๆตกใจเนอะนี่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 
นี่ครับ อันดับแรกเราจะมาเจอกับมุมหนังสือนะครับ
ตรงนี้ดีมากนะคะ เป็นมุมหนังสือน่าอ่านค่ะ มุมหนังสือแนะนำเนอะก็คือเวลาที่เรามาเนี่ยมันจะมีหนังสือใหม่ๆนะคะ เขาจะหมุนเวียนเปลี่ยนหมวด เอามาวางไว้ตรงนี้ ถ้าใครสมมติเดินผ่านไปผ่านมาสนใจหนังสือก็หยิบอ่านได้เลยนะคะ
ผมชอบเล่มนี้ครับอาจารย์มิ้น
เรื่องอะไรครับ
Startup
โอ้อาจารย์ต้นดูแบบมีสาระจังเลย มิ้นขอนี้ดีกว่า หัวไม่ดีก็เรียนดีได้ค่ะ
ส่วนของผมนะครับ ชอบเล่มนี้ การสร้างธุรกิจสมัย เอ็ม ไอ ที ก็มีหนังสือมากมายนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกอ่านเนาะมีทุกประเภทเลย
ค่ะ ใช่ แต่มิ้นชอบอย่างหนึ่งนะอาจารย์ เดินเข้ามาแล้วคือมันสบายตา เพราะมันมีมุมเขียวๆเล็กๆ
อืม
อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
พอเรามาในมุมนี้เราก็จะเจอกับอะไรฮะ
ก็เป็นห้องโถงนะคะ ที่มีมุมหนังสือน่าอ่านเต็มไปหมดเลย
อ่า
คอมพิวเตอร์ตรงนี้ผมใช้ได้ไหมครับเนี่ย
มี โอ้สบายเลยครับอาจารย์ สามารถมาหาข้อมูลอะไรได้เลยนะครับ
แต่เราดูหนังตรงนี้ไม่ได้เนอะ
นี่ ใช่ครับดูไม่ได้นะครับ มีพื้นที่มากมายนะครับ นี่อาจารย์มิ้นถ้าจะเห็นเนี่ย เรายังมีพื้นที่ข้างในอีก เดี๋ยวให้กล้องลองดูนี่
โอ้อันนี้เป็น co-working space เล็กๆสำหรับนักศึกษา
ใช่แล้วนะครับ
แล้วถ้าเราอยากได้ใหญ่กว่านี้ล่ะอาจารย์มิ้น
ถ้าอะไรเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ อยู่ข้างบนนี้เองนี่
โอเค
let's go
ตามมาเลย
อาจารย์คะ ที่นี่เราเอาน้ำหรือว่าอาหารเข้าไปได้ไหมคะ
อ๋อ บริเวณชั้นหนึ่งนะครับ เราสามารถจะทานกาแฟแบบนี้ได้นะครับแต่บริเวณชั้นบนเนี่ยตอนนี้ยัง แต่ในอนาคตส่วนที่เป็น co-working space นะครับ เราก็อาจจะเปิดให้มีเครื่องดื่มได้นะครับ
ฉะนั้นอันนี้เราจะต้องทิ้งไว้ด้านล่างก่อนนะคะ
เอาแล้วที่เราอัดไปทั้งหมดแล้วครับ
<laughs> พอง
พามพามพาม
ลิฟต์มาแล้ว
โอเคป่ะนะครับ
ไม่เราก็ต้องบอกเผื่อไว้เลยไหมว่า
อ๋อ
มันเราอย่าไปพูดประเด็นเรื่องกินเลยดีกว่า
เออ ตัดออกไปนะคะ
ดูกันเลยนะครับ
ชั้นไหนอะอาจารย์
ชั้นหกครับ มาเข้ามาเลยครับแม่ไปเลยครับเชิญอาจารย์
นี่ค่ะ โอ้
ตากล้องสะดุดนะเมื่อกี้ เกือบแล้วครับ
โห มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออาจารย์
ลองไปดูข้างในดีกว่าครับ
ไป
ไปไปกันเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ มาตรการอย่าลืมนะครับมาตรการอย่าลืม
นี่มันใหญ่มากนะคะ
โอ้โห
นี่มันกว้างขวางมากนะคะ
พื้นที่ประมาณ สามสิบห้า ไร่นะครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
สี่สิบแปดค่ะ
โอเคไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ไร่นะ เป็นเอเคอร์
มาใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ
โอ้ มุมนี้
จะเห็นว่าความรู้สึกแรกอาจารย์มินความรู้สึกแรกเราจะรู้สึกว่ามันโล่ง
ใช่ โล่งโปร่งสบายค่ะ
อ่านะครับ
มองไปเนี่ยนะคะ มีหลายมุมให้เลือกอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าจะทำกิจกรรมก็ได้
อืม
จริงๆอ่ะ มิน่ะชอบ มินเห็นอาจารย์ป๊อปก็ชอบเหมือนกัน
ใช่ครับ
พานักศึกษามาเปลี่ยนมุมการเรียนการสอนที่นี่
ใช่ครับ ใช่แล้วครับมุมแต่ละมุมเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปแนะนำเนาะให้รู้จักในแต่ละมุมเลยว่าเหมาะกับใครแล้วใครจะมานั่งทำอะไรดีไหมครับไปมุมแรกกันเลยไหมครับอ้าวอาจารย์ต้นแอบไปหามุมส่วนตัวของตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ อาจารย์ต้นมาทำอะไรตรงนี้คะ
ชอบมุมนี้
<laughs> เพราะว่า
อาจารย์ต้นมาทำอะไรคะ
นั่งสบายดูเครื่องบิน
อ๋อ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมโปรดของมิ้นเหมือนกันเอ
อ่า ไหนลองดูให้ทางกล้องมาดูซิแทนไปดูอาจารย์ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนว่าพื้นนี้มันเป็นพื้น
อ พื้นหญ้าเทียมค่ะ
พื้นหญ้าเทียมนะครับ
อาจารย์ต้นนั่งทำมิวสิกวิดีโอตรงนี้นะคะ มินก็ไม่น้อยหน้ากันค่ะ
โอ้ก็มา
ก็ มานั่งดูเครื่องบินบรรยากาศจริงๆ ถ้าเกิดฝุ่นน้อยๆเนี่ยบรรยากาศดีมากนะคะ ก็จะมีเครื่องบินขึ้นลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราก็จะเห็นนาฬิกาซึ่งประจำอยู่บนยอดของอาคารเรียน ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรแลนด์มาร์คของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติของเราด้วย นั่นคือ
นั่นคือ โซลาร์เซลล์ที่
โอ
solar rooftop นะครับ
้ เยี่ยมเลย
ผมก็นึกว่ากระเบื้องไม่ใช่ใช่ไหมครับ
เขาไม่ได้ตากปลาสลิดค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์
มัน ใช่ครับ
โอ้
ถ้าที่เห็นนั้นก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่กำลังติดตั้งนะครับ
มหาวิทยาลัยเราทันสมัยมากเลยอะเยี่ยมเลยค่ะอ่ะไปดูมุมต่อไปกันดีกว่า
โอเคต่อไปอาจารย์มิ้นพาไปเลยครับ
อาจารย์ต้นไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
เอ้ย เจออาจารย์หนุ่มหล่อสองท่านด้วย
เราต้องนำเรา มุมที่เขาสามารถต่อมอนิเตอร์
เราเรามี
เป็นทีวีได้นะครับ
เรามีเหยื่อแล้วครับ
ประชุมกันอยู่เหรอคะ
เราสามารถ
มาอีกมุมนึงครับ
เตรียมสอนหรือว่าพานักศึกษามาสอนตรงนี้ได้เลยนะครับ
โอ้
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับอ่า
คอมพิวเตอร์เข้ากับทีวีได้เลยนะครับ
อันนี้อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์ชื่ออะไรครับอาจารย์
อาจารย์ดรสิทธิโชคครับ
โอ้อาจารย์สิทธิโชคนะครับโอ้โห
ครับ ก็มาที่นี่บ่อยเหมือนกัน
โอ้อาจารย์มาทำอะไรฮะ
มาดูดูเปิดโลกทัศน์ทั่วไป
อ๋อโอ้เปิดโลกกับทัศน์อาจารย์เปิดโลกทางไหนฮะ
เนี่ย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 เห็นอาจารย์
นะ
<laughs> เห็นอาจารย์ต่ออะไรคะเนี่ย มันคืออะไรคะ
อ๋อ มันจะเชื่อมกันได้อะเชื่อม
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ มันจะเชื่อมได้เลยครับโอเคครับ
เชื่อมกันได้เราประชุมกันง่ายสะดวก
นี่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 มันเขียนกระดานได้ด้วยนะ
โอ้เขียนกระดานก็ได้
อันนี้ดีมากเลย
อ่า
เราสามารถ brainstorm กันตรงนี้ก็ได้นะคะ
โอ้ครับอาจารย์ประทับใจอะไรที่สถานที่นี้บ้างอาจารย์ที่สุดเลยเอาแบบที่สุด
อ๋อ ส่วนตัวดีนะครับแล้วก็มุมมุมกว้าง
อ่
ว่า
มุมกว้างนะครับว่ามันทำให้
า
ว่านะครับเนี่ย
create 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 มากขึ้น
เนี่ยอาจารย์
อาจารย์
เวลาเราแบบคิดอะไรไม่ออกเนี่ยค่ะ
อ่า
มองไปก็เครื่องบิน
อืม
หันมาก็เห็นรถผ่านไปผ่านมามันก็เพลินดีเหมือนกันนะคะ
ครับแล้วก็อาจารย์เอกก็มาใช้บริการที่นี่บ่อยนะครับโอเคนะครับนี่ก็หนึ่งในผู้ใช้บริการนะครับมานั่งทำรายงานมาเปิดโลกนะครับเปิดโลกทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มานั่งรีวิวงานนักศึกษาอ้าวไปมุมต่อไปกันต่อเลยครับขอบคุณนะอาจารย์
มาบ่อยมาบ่อย
สวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ อ่ะหลังจากที่เรามา
อาจารย์
มุมต่อไป
นี่เอาจริงๆถ้าเซลฟี่ตรงนี้เนี่ยไม่มีใครรู้แน่นอน เพราะคิดว่าเราอยู่คาเฟ่ค่ะ
อืม อ๋อ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่คาเฟ่นะคะจริงๆมัน
นอกจากนั่งนี้ไหมครับ
ใช่
อ่า
ใช่อืม
ขอขอด้วยได้ไหมครับไม่ใช่
อาจารย์ต้นทำไมทำท่าอย่างนั้นคะ
ต่ำไปนิดนึงอาจารย์
มันไว้สำหรับอย่างนี้แหละครับไว้สำหรับท่านี้แหละครับอาจารย์ใช่ครับ
อ๋อมันถูกแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเรา
เฮ้ยมันสบายมากเลยนะคะอาจารย์
โอเคนะครับมีที่ให้เสียบปลั๊กอ่านะครับสำหรับคนที่ต้องการจะมา
เออ
ใช้ไฟฟรีนะครับ
มีรูปลั๊กตลอด ดีมากค่ะ ดีมากแต่ว่าต้องระวังนะคะ
ดี
อย่าวางของมีค่าทิ้งไว้ เวลาจะไปห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ครับ นอกจากรูปลั๊กเรามีรูที่เป็น ยู เอส บี ชาร์จด้วยนะครับ
โอ้จริงด้วย
อ่า
ใครมาชาร์จโทรศัพท์ได้ไหมอะ
ได้สิครับ ใช่ไหม ก็ถ้าสมมุติเราไม่มีหัวปลั๊กใช่ไหมครับ เราก็ใส่แค่สาย ยู เอส บี ก็เสียบชาร์จได้นะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย อ้าว มุมต่อไปค่ะ นี่
ได้เหยื่ออีกแล้ว
<laughs> นักศึกษานักศึกษามาใช้งาน
มาครับนี่น้องเขากำลังนั่งอ่านหนังสือกัน
สวัสดีค่ะ เด็กๆก็จะแบบว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่ามายุ่งกับหนูค่ะอย่างนี้
วันนี้สัมภาษณ์หน่อยนะคะกำลังจะสอบเหรอคะน้องเขารังเกียจเราใส่แมสทันทีเลยอะ
พยาบาลแน่นอน
มา มา มาทำอะไรกันคะ อ๋อ มาทำรายงาน
รายงาน จากคณะอะไรคะ พยาบาล
มาบ่อยไหมคะ มาบ่อยไหม
บ่อยนะครับชอบอะไรที่นี่ครับชอบอะไรบรรยากาศ
อืมเพราะมัน
อ๋อ ดูไม่เครียดดี
เออ เนาะ เหมือนอาจารย์เลย
อืม
อาจารย์ไม่ชอบความเครียดเนาะ
<laughs> โอเคขอบคุณนะคะจ้าสวัสดีค่ะน่ารักมาก
อาจารย์ต้นไปไหนแล้วคะ
อ่ะครับมามุมต่อไปอาจารย์มองแบบยาวๆมุมนี้ก็จะเป็นมุมนั่งอ่านหนังสือได้เหมือนกันเนาะ
โอ้ นั่งได้หลายคนมากเลยนะคะ จริงๆเรามีที่กว้างมากที่ สามารถที่จะเว้นระยะระหว่างกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับผม
เยี่ยมมาก
กว้างมาก
อืม นี่ครับก็จะมีน้องๆนักศึกษามานั่งอ่านหนังสือนะครับ
โหจำมิตรงนั้นเหมือนกำแพงร้านกาแฟเลยครับ
โอ้ ถ่ายรูปมันนี่ชิคมากเลยนะ ชิคชิคชิค
ดีครับอย่าชิคหายครับ
<laughs> อ้าว ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งที่
อ่า
หลายๆคนมาจับจองกันนะคะ โอ
บรรยากาศก็จะเป็นโต๊ะสี่มุมนะครับแล้วก็มี
้
นี่จับจองได้ไหมครับ
โต๊ะเข้ามุมด้วย
<laughs> เหมาะกับ เหมาะกับการเลื้อย
มันทิ้ง
เอ้ยอาจารย์มันพอดีออก
มันพอดีสำหรับการนอนเนาะ
มันพอดีสำหรับการนอนครับ แต่มันก็ได้นะถ้าถ้าสมมติว่าเรามีคอมแต่มันก็นิดนึงอ่ะสูงไปนิดนึง
โอ้โหนะครับ
หรือว่ามันผิดที่อาจารย์ตัวเล็ก
ก็เป็นมุมหนึ่งที่น่า
อ๋อจริงๆเขาอาจจะไว้นอนนะถูกแล้วใช่ไหมก็อาจจะแบบท่านี้เราแบบฉัน
อาจารย์
เหนื่อย
เก้าอี้อาจารย์มันก็เหมือนของมิ้นนี่ค่ะดูสิคะ
ทำไมระดับมันถึงต่างกัน
ทำไมมิ้นนั่งได้ล่ะ
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ใช่หรอ
ผมก็ได้
อาจารย์เหมือนเหมือนเหมือนแม่มากับลูกเลย
ต้องประมาณนี้
ระดับหมายถึงระดับ
ครับ
ล้อเล่นครับล้อเล่นชอบมุมนี้ตรงไหนครับชอบชอบมุมนี้ตรงไหนอะหรือต้องถามเป็นภาษาจีน
มาบ่อยไหมมาบ่อยไหมเขาฟังภาษาไทย
เพิ่งมาครั้งแรก
ฟังภาษาไทยออกไหม
เอ่อ
อ๋อ
เอ
เป็นเป็นคุณชาย
่อ <laughs>
ก็ชวนเชิญเชิญชวนเพื่อนๆมาใช้มุมพวกนี้ได้นะคะ
อืมอืมอืมโอเค
อาจารย์มินว่าอันนี้คือมุมถ่ายรูปป่ะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่เอ้ยอาจารย์ต้นเอ๊ะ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 
นี่คือมุมที่เราไว้ใช้ถ่ายรูปหรือว่าเอาไว้ออกกำลังกาย
เออ
อ๋อผมว่า
เออเป็นไปได้
ผมว่า
ฮะว่าเราโพสท่ามันแบบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เอาไว้ถ่ายรูป
ประมาณนี้ใช่ไหม
จริงๆแล้วคือก็อ่า
ใช่ไหม
จริงๆมันคือมุมบังผมว่าบังตู้ไฟ
เป็นมุมถ่ายรูปอ๋อ
นะฮะมันเป็นการปิดตู้ไฟตรงเนี้ยนะครับให้ดูแบบดูดีนิดนึง
แล้วนี่คืออะไรคะอาจารย์
อ่าอันนี้ก็เป็นมุมที่
เฮ้ย
อุ้ยมีปรินเตอร์ด้วย
เฮ้ยสแกนเนอร์ก็มี
โอ้โห
อันนี้คือเราใช้ได้เลยเหรอคะ
โอ
โอ้เลิศ
้ นะครับแล้วก็สามารถจะมาสแกนแล้วก็ใช้ระบบสืบค้นห้องสมุดที่นี่ได้
เลิศแล้วถ้าใช้ไม่เป็นทำไงล่ะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เมื่อกี้ไงครับอ่า
อ๋อ
โอเคดีมากเลยเดี๋ยวเราตรงนี้แหละนะครับปิดฟลอร์ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวเรามานั่ง
เทปกันตรงนี้อ่าเอามา
เรามานั่งกันตรงนี้ดีกว่า
อืม
นะคะเป็นไงคะอาจารย์วันนี้
โอเค
หลายๆท่านก็คงจะได้เห็นแล้วว่าเอ่อชั้นหกของเราเนี่ยนะคะเป็นมุมแปลกใหม่ที่เราเพิ่งจัดกันเมื่อไม่นานมานี้เนาะอาจารย์
Social distance ใช่ใช่ เป็น co-working space ที่เราสามารถจะมานั่งทำงานเป็นกลุ่ม
ค่ะนั่งประชุม
หรือว่านักศึกษาอ่าประชุมได้
อืม
แล้วถ้ามาพักผ่อนทำได้ไหมครับ
ทำได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีมุมสบายๆ
อ่านะครับ
ให้นั่งชิลๆด้วย
ทันสมัยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำได้หลายอย่าง
อ่ะอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับคนดูบ้างไหมคะ
อาจจะป๊อปก่อนไหมครับ
<laughs> เป็น skill ที่ดีมากนะครับโยน <laughs> ให้ผมก็จริงๆแล้วไม่อยากฝากอะไรครับฝากว่าลองมาใช้บริการดูแล้วกันแล้วจะติดใจนะครับมาใช้น้อยๆแต่ใช้นานๆ <laughs> ไม่ใช่
อืม
โอ้โหนั่นสายยันแล้วครับ
อันอันนั้นมันลูกทุ่งนะครับไม่ใช่นะครับ
อาจารย์แล้วเวลาจะมาเนี่ยมันต้องจองมันต้องอะไรไหม
อ๋อผมว่าไม่ไม่ต้องนะเข้ามาใช้บริการได้เลย
อ๋อเดินเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ครับใช่ก็ฝากอย่างเดียวก็ฝากมาใช้บริการนะครับแล้วจะติดใจไม่พูดมากนะครับอาจารย์ล่ะ
เหมือนกันค่ะตามอาจารย์ป๊อปมาใช้นี่แหละเด็กๆชอบ
ผมว่าละเดี๋ยว
แย่งผมเลย
อาจารย์ต้นผมทายเลยเดี๋ยวผมก็บอกอาจารย์ป๊อปแล้วครับ โอเคต่อเลยครับอาจารย์
เออ มิ้นท์อะชอบที่นี่มาก
อ่า
เพราะว่ามันสงบดีอย่างเวลาที่เราจะมาคุยงานกันบางทีอยู่ที่คณะเนี่ย
อ่า
มันบรรยากาศเดิมๆเนาะ มันก็จะตื้อๆ สมองไม่ลื่นไหลค่ะ แต่ถ้าเราลองเอ่อมาสูดออกซิเจนดีๆ มองมุมกว้าง มองมุมสูง ความคิดของเรามันก็จะกว้าง มันก็จะสูงไปด้วยนั่นเองนะคะเออ
อืม
อันนี้เหมือนไม่เกี่ยวกัน แต่ว่ามันก็ลากมาเกี่ยวกันจนได้เนาะ ก็ลองมาใช้ดูนะคะ
ครับสุดท้ายละอาจารย์ต้น
เอาสำหรับผมไม่ซ้ำใครแล้วกัน
นี
ขึ้นมาเนี่ยถ้าอยากดูวิวของมหาวิทยาลัยนะมองไปที่บางนาตราดมาที่ถนนอะไรอย่างนี้นะแล้วรู้สึกว่าเออมันมันสบายใจก็ลองขึ้นมาดูนะครับขอแนะนำว่าวิวสวยจริง
่ อ่า อ่า อืมโอเคนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคเราก็ ครบถ้วนกระบวนความเนาะตั้งแต่เข้ามาจนมาถึงชั้นหกจริงๆแล้วอาจารย์มิ้นเรายังมีมุมอื่นๆอีกมากมายในศูนย์บรรณสาร
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆเราคิดว่าครั้งต่อไปเดี๋ยวเราคงมาโชว์ส่วนอื่นๆนะ
อา มุมหนังสือต่างๆ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเนาะ
ใช่ใช่ใช่เราอ่านหนังสือกันปีละเจ็ดบรรทัดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มแล้วนะครับ
เป็นแปดเลยครับ
แปดบรรทัดครับอีกสักบรรทัดหนึ่ง
อ่ะ โอเค วันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมบ๊ายบาย